สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะเรามากันที่เรื่องแรกเลยนะครับก็เป็นประเด็นหลังเกมนะคู่ระหว่าง Nottingham Forest นะครับรับการมาเยือนสโมสร Manchester United เรานะครับในศึกคาราบาวคัพนะจบกันไปครับแมนยูสามารถเอาชนะได้3-0ด้วยกันนะครับเรื่องของ11ตัวจริงกันก่อนฝั่งแมนยูเนี่ยนะครับก็จะมีในรายของดาวิด เดเคอานะครับลิซันโดรมาร์ติเนสลินเดเลิฟไทเรลมันเซียนะครับแล้วก็วันมิซากานี่คือ4แนวรับนะครับส่วนกองกลางครับก็มาแบบตัวจริงเลยนะมีบรูโน่มีเอริกเซนแล้วก็คาซิเมโร่นะครับ3แนวรุกครับบอลเวคคอร์สมาคารัตฟอร์ดนะครับแล้วก็อันโตนี่นะฮะนี่คือเกี่ยวกับ11ตัวจริงส่วนตัวสำรองเนี่ยก็มีคอบบี้ไมนูวารานนะครับเบนนอนวิลเลียมฟากุนโดสกอตแมคโทมินีครับแอนโทนีลองกากานาโชเฟสแล้วก็ทอมฮีตันนะครับสำหรับคนทำประตูครับแมนยูได้ประตูเร็วครับนาทีที่6เท่านั้นครับจากมาคารัตฟอร์ดนะที่มีจังหวะโซโล่แล้วก็เลี้ยงกันเข้าไปยิงด้วยเท้าซ้ายนะฮะก็เป็นการทำประตูแบบต่อเนื่องของทางแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็ประตูที่2ครับเกิดขึ้นในช่วงท้ายของครึ่งแรกครับจากบอลเวคคอร์ดครับนาทีที่45นะฮะซ้ำกันเข้าไปนะครับแล้วก็ประตูที่3เกิดขึ้นจากบรูโน่ครับในช่วงท้ายครึ่งหลังนะฮะกดแบบเน้นเข้าไปนะครับจบเกมแมนยูชนะ 3-0 ซึ่งเลกแรกเนี่ยเราตุนมา3เม็ดแล้วนะครับก็คือมันชิวๆแหละในเกมเลกที่2นะครับแมนยูสามารถเบาใจไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าในเกมนัดเนี้ยจริงๆเนี่ยฟอเรสต์ก็มีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังแบบไม่เนียนมากพอยังแบบไม่คมมากพอนะครับในการเข้าทำนะครับแล้วก็มีโดนไปแล้วแต่ว่าโดนเช็คล้ำหน้าไปอีกนะฮะก็แมนยูยังมีข้อผิดพลาดฟอเรสต์ก็มีการตอบโต้ได้ดีเลข2ถึงแม้ว่าแมนยูจะชิลได้แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะประมาทนะครับแต่มันก็อาจจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับให้พวกแบบดาวรุ่งบางรายลงมาลงเล่นดูบ้างนะครับมันก็เหมือนกับเป็นการพักตัวหลักไปในตัวด้วยในเกมเลกที่2นะครับเพราะว่าตุนมาแล้วนะครับเรื่องของเกี่ยวกับ5ประเด็นหลังเกมก่อนแล้วกันนะครับเรื่องแรกครับต้องโยงมาที่คนนี้เลยก็คือมาคารัตฟอร์ดนะครับก็ยังคงทำประตูได้แบบต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เป็นผลงานที่โดดเด่นในช่วงซีซั่นนี้นะครับต้อง ให้คำชมไปแล้วก็ประตูที่ทำได้เนี่ยนะฮะก็เป็นจังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยถนัดนั่นแหละนะครับใช้จังหวะแตะเข้ามานะครับระหว่างช่องแคบๆนั่นแหละแล้วก็เอาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายจากนั้นก็ยิงเข้าไปนะครับทำให้ทีมเนี่ยพอขึ้นนำแล้วเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นที่2ครับคาเซเมโร่กลับมาลงสนามแล้วนะครับมันก็ทำให้แดนกลางของแมนยูเนี่ยดูแน่นขึ้นช่วงครึ่งแรกเนี่ยคาเซเมโร่ดูเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยแมนยูเนี่ยปล่อยพื้นที่เกมตรงกลางเนี่ยเยอะจนเกินไปฟอเรสเนี่ยมีพื้นที่ตรงกลางเยอะมากๆนะครับในตอนที่แบบสวนกลับหรือเวลาที่จะเข้าทำนะครับคาเซเมโร่ก็เหนื่อยเลยนะฮะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผู้เล่นในแดนกลางหรือว่าแดนบนของแมนยูเนี่ยมีอาการเหนื่อยล้าด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับเติมเกมรุกขึ้นไปได้แต่ว่าเวลาลงเนี่ยลงมาช้าเกินไปแต่โอเคถ้าเกิดโฟกัสเพียงแต่คาเซเมโร่ในเกมวันนี้นะครับต้องยอมรับว่ามีบทบาทสำคัญจริงๆนะครับแล้วก็การกลับมารอบนี้ก็ทำให้แดนกลางหรือว่าการควบคุมเกมตรงกลางเนี่ยมันดูนิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับประเด็นที่2นะครับประเด็นที่3ครับโยงมาที่วาลเวคคอร์สครับที่นัดนี้ภาพรวมผมว่าในมุมมองผมนะทำได้ดีนะครับทั้งลงมาล้วงบอลพักบอลชิ่งบอลกับเพื่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำประตูได้ด้วยนะครับก็ถือว่านัดนี้สอบผ่านนะสำหรับวาลเวคคอร์สนะครับในเกมนัดนี้นะฮะก็หวังว่าจะรักษาผลงานแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ประเด็นที่4ครับก็คืออย่างที่บอกกันไปครับพอแมนยูชนะเกมนัดนี้ได้นะครับทำให้เกมนัดหน้าเนี่ยในเลกที่2ในศึกคาราบาวคัพเนี่ยของแมนยูเนี่ยมันก็ไม่ต้องแบบเน้นสักเท่าไหร่นะครับหรือพูดง่ายว่าอย่างที่ผมเกริ่นออกมาช่วงต้นคลิปนะครับว่าไม่ต้องแบบจัดตัวหลักก็ได้นะครับสามารถพักตัวหลักได้แหละเพราะว่าแมนยูใส่หนักไปแล้วในเลกแรกนะครับอาจจะแบบมีการหมุนเวียนกันได้ในเรื่องของขุมกำลังด้วยส่วนหนึ่งก็คือจุดสำคัญเนี่ยโปรแกรมมันอัดแน่นเพราะฉะนั้นจะเป็นการพักขุมกำลังชุดหลักด้วยบางรายนะครับแต่ก็ไม่ประมาทแหละมันก็ต้องมีผู้เล่นชุดหลักเนี่ยสัก 60 70 80% เข้าไปตัวสำรองหรือว่าดาวรุ่งลงมาก็บางรายก็พอนะครับ 1-2 รายก็พอนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พูดถึงกันนะครับก็คือตอนนี้นะครับมันปฏิเสธไม่ได้แหละว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสเข้าชิงบอลถ้วยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดแบบเลข2ไม่แบบดวงแตกประมาทเกินไปอ่ะแมนยูเนี่ยจ่อที่จะเข้าชิงจริงๆแล้วนะครับในตอนนี้นะฮะเพราะว่าเลขแรกเนี่ยแค่เลขแรกเนี่ยมันก็คือแบบมันก็น่าจะชัดเจนแล้วแหละนะครับถ้าพูดแบบว่าในเชิงแบบว่ามโนกันหน่อยแล้วกันนะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะฮะอันนี้ก็คือประเด็นที่เอามาพูดถึงกันนะครับ5ประเด็นหลังเกมนะครับส่วนแฟนผีเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเรื่องของการตัดเกรดกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจตัดเกรดกันออกมาครับจากหลายๆสื่อในอังกฤษแล้วก็ในมุมมองผมด้วยเนี่ยนะครับมากันที่ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยดาบิดกานะครับนัดนี้ก็ไม่มีการเสียประตูนะครับเก็บคลีนชีทได้นะฮะแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับนะก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่แหละนะครับพูดแบบตามตรงเนาะก็คืออาจจะมี เล็กๆน้อยๆแต่ภาพรวมเนี่ยมันก็ถือว่าสอบผ่านแหละนะครับก็ให้ผ่านไปประมาณ 6 ขึ้นไปนะครับส่วนแนวรับนัดนี้ครับก็ดูโอเคนะในหลายๆคนนะครับก็มีวันบิซาก้าก็ถือว่าสอบผ่านนะครับประมาณ 6 6.5 ประมาณนั้นนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ก็ไม่ได้แบบมีข้อผิดพลาดนะเดนเลิฟกับมาร์ติเนสก็โอเคโดยเฉพาะมาร์ติเนสเนี่ยโอ้โหจังหวะที่มันมีจังหวะหนึ่งอะที่แบบคือมาร์ติเนสเนี่ยพุ่งตัวไปโหม่งแล้วก็มันกลัวแบบโดนเท้าของคู่แข่งอะแล้วมันจะเป็นแผลแตกอีกอะเสียวๆเลยนะครับดีที่จังหวะนั้นเนี่ยทางคู่แข่งเนี่ยเขาดึงขากันมาก่อนไม่งั้นเนี่ยโดนอีกก็เป็นแผลอีกแผลหนึ่งเลยได้เลยนะครับในจังหวะนั้นนะฮะก็ทุ่มเทจริงๆสำหรับมาร์ติเนสนะครับก็สำหรับคู่เซนเตอร์ในเกมวันนี้ทั้งลีเดเลิฟแล้วก็มาร์ติเนสเนี่ยได้กันไปคนละ6ถึง7นะฮะถึง 7.5 ได้เลยบางสื่อให้ไปแบบ8ก็มีเหมือนกันสำหรับมาร์ติเนสนะครับในเกมนัดนี้ส่วนไทเรลมาเลเซียเนี่ยนะครับก็ได้ไปพอๆกับวันบิซาก้าเลยนะครับประมาณ6ถึง 6.5 นะครับก็เสมอตัวแล้วแหละถือว่าสอบผ่านอีกคนหนึ่งนะครับภาพรวม4แนวรับเนี่ยมีข้อผิดพลาดค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็อยู่ในเรตติ้งที่ถือว่าสอบผ่านนะครับแล้วก็ตำแหน่งแดนกลางกันบ้างก็คือคาเซเมโร่นะครับซึ่งคาเซเมโร่เนี่ยได้ไปประมาณ7จนถึง 7.5 นะครับเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆก็เป็นส่วนสำคัญจริงๆนะครับในเรื่องของการควบคุมพื้นที่แดนกลางจัดการพื้นที่แดนกลางได้ดีจริงๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการปัดกวาดนั่นแหละนี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่เราต้องมีคาเซเมโร่จริงๆนะครับก็ 7-8 ได้เลยนะฮะประมาณนั้นแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนนะครับก็ถือว่าเสมอตัวนะครับในเกมวันนี้นะฮะก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าก็ขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับเอริกเซนนะครับต้องบอกกันอย่างนั้นเลยนะครับจังหวะแบบเปลี่ยนบอลออกบอลนะครับมันก็ต้องพึ่งเอริกเซนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ก็ถือว่ากลางๆเหมือนกันครับประมาณ6จนถึง7นะครับแล้วก็ในรายของแอนโทนีครับในเกมวันนี้นะฮะก็พยายามที่จะทำประตูนะครับในจังหวะที่ตัวเองถนัดตัดเข้าตรงกลางแล้วก็ยิงนะครับแล้วก็มีจังหวะที่หลุดเข้าไปแล้วก็มีโอกาสแต่ว่ายิงไปติดเซฟนะครับในจังหวะนั้นนะฮะแต่มันก็มีบางจังหวะที่จะต้องหักคะแนนเหมือนกันสำหรับแอนโทนีนะครับก็คือจังหวะที่ยังไม่คลิกกับเพื่อนสักเท่าไหร่นะครับมันจะมีอยู่บางจังหวะที่แอนโทนีเนี่ยเห็นเพื่อนวิ่งไปแล้วแต่ว่าไม่ยอมแทงนะครับแล้วก็ดึงบอลไว้กับตัวนานจนเกินไปใช้เวลาหักเข้าในแล้วก็ตันพอตันปุ๊บก็ต้องถ่ายบอลคืนหลังนะครับทำให้เพื่อนที่วิ่งทำทางไปในพื้นที่ว่างเนี่ยก็ตีตัวเปล่าเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายให้เราได้เห็นเหมือนกันในจังหวะแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็จะมีหักในจุดนี้เพราะฉะนั้นแอนโทนีก็บางสื่อเนี่ยได้ไป6นะครับจนถึง 6.5 เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะเล่นแย่ซะทีเดียวก็ยังมีบางจังหวะที่ทำได้ดีแล้วก็มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเกมรุกเหมือนกันนะครับก็บางสื่อก็บอกว่า7ไปเลยนะครับ 7.5 ก็มีเหมือนกันซึ่งมันก็แล้วแต่สื่อแล้วก็มุมมองด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็เคาะในมุมมองของผมด้วยเหมือนกันนะครับส่วนบรูโน่นะครับในเกมวันนี้ก็ถือว่าผ่านเหมือนกันครับแล้วก็ประตูที่3เนี่ยก็ยิงได้แบบสวยเหมือนกันนะที่ทำให้ แมนยูเนี่ยขึ้นนำเป็น 3 เม็ดในช่วงท้ายของครึ่งหลังหรือว่าใกล้ที่จะจบเกมนะครับในจังหวะนั้นนะฮะก็อาจจะมีข้อผิดพลาดในจังหวะที่มันเป็นจังหวะเดิมๆนะของบรูโน่ก็คือแบบชอบแบบปล่อยบอลลอดขาหรือว่าพยายามแบบเล่นชิ่งเร็วอะไรประมาณนั้นมันก็เลยมีส่วนผิดพลาดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้พื้นที่แดนกลางของเราเนี่ยเสียบอลแล้วก็โดนฉกสวนกลับก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มาทำประตูได้เพราะฉะนั้นก็ได้ไป 6.5 จนถึง 7 นะครับแล้วก็มาคาร์ดฟอร์ดนะครับเกมวันนี้ก็หวือหวาพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยได้บอลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยิงประตูขึ้นนำได้แบบรวดเร็วนะฮะก็ได้ไป7จนถึง 7.5 นะครับบางสื่อให้ไป8เลยนะฮะแล้วก็บอบบี้คอร์สครับเกมวันนี้ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับในเรื่องการเคาะประเด็นหลังเกมนั่นแหละก็ตัดเกรดกันออกมาเนี่ยประมาณ6จนถึง7นะฮะประมาณนั้นนะก็ภาพรวมเนี่ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็พวกตัวสำรองนะครับก็มีพวกแบบเฟร็ดลงมานะครับพวกอเลฮันโดกาโชฟากุนโดนะครับที่ลงมานะครับแล้วก็มีส่วนในจังหวะที่ก่อนที่บรูโน่จะทำประตูด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเอลองกานะครับที่ลงมาแล้วก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับบรูโน่ก็ได้ไปคนละ6แล้วกันนะครับนะครึ่งหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับแมนยูก็ไม่ได้เร่งอะไรมากมายแล้วพยายามที่จะ save score แล้วนะครับมีการดึงจังหวะหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันให้เกมมันช้าแล้วก็ดึงเวลาด้วยนะครับแต่พวกดาวรุ่งเนี่ยก็ได้เห็นกันอย่างชัดเจนอยู่นะฮะว่ามีผลงานอะไรอย่างไรกันบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขีดสุดหรอกนะครับโดยภาพรวมนะครับนักเตะแมนยูในเกมวันนี้ก็ถือว่าสอบผ่านหลายๆคนแหละไม่ค่อยมีใครหรือว่าไม่มีเลยนะที่ได้ต่ำกว่า5หรือว่า4นะครับถ้าเกิดตัดเรตติ้งกันออกมาจากสื่อดังๆในอังกฤษนะครับรวมไปถึงในใจผมเองเนี่ยนะฮะผมก็มองว่าไม่มีใครได้ต่ำกว่า 5 เลยนะครับในเกมวันนี้นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ